สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN
สวัสดีครับการเมืองฟันธง 6 มกราคม 2564 ก็ในจังหวะที่สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดไปเกือบทั่วทั้งประเทศแล้วในตอนนี้ยอดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเดิมทีก็ต้องบอกว่ามันมี2ปัจจัยหลักๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวและก็เรื่องของบ่อนโดยในส่วนของแรงงานต่างด้าวจุดกำเนิดมันเกิดอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วค่อยแพร่กระจายออกมาแต่ในส่วนของเรื่องแรงงานต่างด้าวก็ถือว่าควบคุมได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของบ่อนการพนันที่มีต้นตอเริ่มแรกที่จังหวัดระยองอันนี้ค่อนข้างสำคัญและก็ถือว่าแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็วมากกว่าในส่วนของแรงงานต่างด้าวเอาซะอีกเพราะต้องบอกว่าในส่วนของคนที่ไปในบ่อน แน่นอนก็ต้องพูดว่านักพนันนั่นแหละเป็นธรรมดาของนักพนันก็คือเมื่อไปบ่อนที่ระยองบางคนอาจจะมีได้ ก็ได้ทุนย้ายไปบ่อนอื่นต่อแล้วถ้าเกิดกรณีติดเชื้อก็นำเชื้อนั้นไปแพร่ ในบ่อนอื่นๆในจังหวัดต่อมาอีกเช่นกันซึ่งในทางกลับกันถ้าบางคน ไปเสียที่บ่อนแรก ก็อาจจะไปหาบ่อนใหม่แก้มือก็จะมีการนำเชื้อไปแพร่ได้เหมือนกันซึ่งก็ต้องบอกว่าก็อย่างที่เราเห็นว่าในหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกเริ่มจากจังหวัดระยองหลังจากนั้นก็มีบ่อนจันทบุรีบ่อนที่ชลบุรีบ่อนที่ตราดตามมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลามมาถึงบ่อนลอยในส่วนของกรุงเทพมหานครอันนี้ก็คือเรื่องของบ่อนก็ต้องบอกว่าการแก้ปัญหาโควิดกับการแก้ปัญหาบ่อนในเวลานี้ก็ต้องทำควบคู่กันไปแต่การแก้ปัญหาโควิดก็ต้องชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ เพราะตลอดระยะเวลาเกือบ10 เดือนที่ผ่านมาบุคลากรทางการแพทย์อสม.และก็ประชาชนส่วนหนึ่งได้ทำหน้าที่อย่างดีมาโดยตลอดและเกือบจะควบคุมได้แล้วแต่ในเรื่องของบ่อนอันนี้แหละที่เป็นปัญหาการแก้ปัญหาระหว่างโควิดกับบ่อนอันไหนยากกว่ากันต้องมาดูกันว่าเพราะการแก้ปัญหาเรื่องโควิดนั้นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานมาเป็นอย่างดีแต่เรื่องของบ่อนแน่นอนว่าคนที่เปิดบ่อนได้อันดับแรกเลยต้องมีเงิน อันดับต่อมาคือต้องมีอำนาจ แล้วเมื่อถามว่าคนที่มีเงินกับมีอำนาจคนเหล่านั้น เป็นใครก็ต้องบอกว่าเป็นหลายหลายคนหลายหลายส่วนหรือบางครั้งอาจจะเป็นกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นอันนี้ก็ไม่ฟันธงว่าเป็นเสียทุกคนไป ก็ต้องไปดูกันเพราะว่าคนในพื้นที่เขารู้ว่าบ่อนนั้นเป็นของใคร แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็รู้ว่าบ่อนตั้งอยู่ตรงไหน มีเพียงแค่ตำรวจ ที่ไม่รู้ว่าพื้นที่นี้มีบ่อนแล้วสุดท้ายตำรวจคนนั้นๆก็ต้องมีการถูกเด้งถูกย้ายออกไปซึ่งแน่นอนนั่นคือแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้น แต่แนวทางการแก้ปัญหาในระยะยาว ท่านนายกรัฐมนตรีมีการตั้งกรรมการเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังจะแก้ปัญหาทั้งระบบ ส่วนจะทำได้ หรือไม่นั้น ไม่อยากคาดหวังอะไรมากเพราะก่อนหน้านี้คดีของบอสอยู่วิทยาก็เป็นตัวอย่างให้เห็น เมื่อมีกระแสสังคมกดดันมากๆนายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งโดยมีอาจารย์วิชามหาคุณ เข้ามาทำงานอยู่ช่วงเวลาหนึ่งได้บทสรุปส่งให้กับนายกรัฐมนตรี จนบัดนี้ล่วงเลยมาเกือบจะ3 เดือนแล้วก็ยังไม่เห็นท่าทีอะไรที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทั้งระบบหรือว่าการดำเนินคดีเอาคนผิดในคดีของบอสอยู่วิทยา มาดำเนินคดีได้ อันนี้ก็เช่นกันเรื่องของบ่อนเมื่อมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบจะตรวจสอบได้แค่ไหนจะโยกย้ายได้แค่5เสือในแต่ละพื้นที่และตรวจสอบแบบรูปหน้าแปะจมูกกันแล้วสุดท้ายก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้กลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมจะเป็นรูปแบบนั้นหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องมาติดตามกันแต่ถ้าในทางกลับกันมองลึกๆบ่อนก็คล้ายๆกับเรื่องหวย เพราะมันเป็นของผิดกฎหมายเหมือนกัน แต่ในขณะเรื่องหวย แก้หวยเถื่อนก็มีเรื่องของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมีกองสลากเข้ามาดูแล เอาเงินจาก กองสลากเอาเงินจากเรื่องหวยเอาเงินจากเรื่องสลากนี้มาพัฒนาประเทศได้แล้วในทางกลับกันทำไม ไม่เอาบ่อนให้มาอยู่ ในรูปแบบเดียวกับ เรื่องของสลากเรื่องของหวยบ้างเพราะเพื่อจะได้นำเงินรายได้ที่มันมาจากบ่อนเนี้ยมาพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันเพราะอย่าลืมว่าถ้าไม่มี หน่วยงานที่มารับผิดชอบแบบกองสลาก เงินจากบ่อนเงินจากการพนันเหล่านี้มันก็จะได้ประโยชน์กันอยู่แค่คนกลุ่มเล็กๆแต่ถ้ายกระดับเรื่องบ่อนเรื่องการพนันเหล่านี้ให้มาเป็นคล้ายๆกับหวย มีการเก็บรายได้มีการนำเงินภาษีส่วนนั้นมาช่วยเหลือประชาชนมาพัฒนาประเทศย่อมดีกว่าเพราะฉะนั้นหวังว่าผู้มีอำนาจจะอาศัยจังหวะของโควิดนี้มาช่วยในการตัดสินใจเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องบ่อนอย่างระยะยาวการเมืองฟันธงวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อนสำนักข่าว INN.